นี่เป็นภาพที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยณรงค์เศรษฐเชื้ออาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามและนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมและสิทธิชุมชนกรณีเหมืองแร่จังหวัดเลยและจังหวัดพิจิตรเอามาเปิดเผยกับ Thai PBS ครับบอกว่าเป็นการทำเหมืองแร่บริเวณต้นแม่น้ำสายซึ่งอยู่ในพื้นที่อิทธิพลของกลุ่มว้ารัฐฉานประเทศเมียนมานะครับ จากภาพที่เห็นบริเวณเหมืองครับก็คือต้นน้ำแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเป็นเหมืองแร่อะไร ในภาพเนี่ยจะเห็นตัวอาคารครับที่คาดว่าจะเป็นโรงแต่งแร่หรือสำนักงานส่วนบ่อสี่เหลี่ยมเป็นบ่อกักเก็บกากแร่แต่จากภาพที่เห็นเนี่ยบ่อดังกล่าวมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับจึงอาจจะเก็บกักไม่อยู่ดังนั้นถ้าเป็นเหมืองทองคำซึ่งจะมีการใช้ไซยาไนด์ถ้าไหลลงใต้ดินหรือว่าลำน้ำจะเป็นอันตรายกับชุมชนครับ สำหรับสารหนูปกติเนี่ยอยู่ใต้ดินนะครับไม่เป็นอันตรายแต่เมื่อมีการเปิดหน้าดินเพื่อทำเหมืองแร่สารหนูจะสัมผัสกับอากาศครับแล้วก็เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าออกซิเดชันเมื่อฝนตกลงมาสารเหล่านี้จะไหลลงสู่แม่น้ำแล้วก็ปนเปื้อนครับ
นายภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ สส.จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งติดตามผลกระทบเรื่องการทำเหมืองแร่และปัญหาสารพิษต้นน้ำกกและน้ำสายบอกว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมพบว่ามีการทำเหมืองบริเวณต้นแม่น้ำสายตั้งแต่ปี 2563 แต่เริ่มชัดเจนมากขึ้นในปี 2565 และมากขึ้นอีกในปี 2567 ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าต้นแม่น้ำสายที่ไหลไปสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายช่วงหน้าแล้งจะเจอมลพิษทางน้ำพอมาหน้าฝนจะเจอน้ำป่าไหลหลากก็พัดดินโคลนจากการเปิดหน้าดินทำเหมืองจนอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้โคลนพัดท่วมถล่มแม่สายค่ะ
ทุกอย่างดินที่เหลือเขาก็เอากองวางไว้เฉยๆไม่ได้มีกระบวนการในการเก็บตรงนี้เลยพอน้ำป่าไหลหลากมาทีไอ้ดินพวกนั้นแหละครับก็มากับน้ำมาที่อำเภอแม่สายแล้วก็เป็นโคลนท่วมอำเภอแม่สายอย่างที่เราเห็นกันในปี 2567 ครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยผมก็ต้องขอเรียกร้องนะครับให้ฝ่ายความมั่นคงนะครับเร่งเจรจานะครับในส่วนของ ความมั่นคงของไทยเจรจากับทางพื้นที่ของว้านะครับเพื่อที่จะหาความ ข้อสรุปชัดเจนในส่วนนี้นะครับมันจำเป็นที่จะต้องมีการ ตรวจเฉพาะจุดนะครับ
ก่อนหน้านี้ครับนายรังสิมันต์โรมประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐของสภานะครับลงพื้นที่ที่เชียงใหม่แล้วก็เชียงรายครับติดตามและรับฟังปัญหาการปนเปื้อนสารหนูในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายครับ ยอมรับว่าการแก้ปัญหาเหมืองแร่ในเมียนมานั้นเป็นเรื่องยากรัฐบาลจะต้องบูรณาการทุกหน่วยงานแก้ที่ต้นเหตุเหมืองแร่ในเมียนมาครับแล้วก็จะตั้งคณะทำงานเพื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ จัดทำเป็นข้อเสนอในการแก้ปัญหาเร่งด่วนครับ